โสกามิตรที่รักทุกๆท่าน วันนี้คลิปนี้หนูจะมาเล่าคำสอนของหลวงปู่สด พระมงคลเทพมุนีหลวงปู่สดจันทสาโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ต่อจากคลิปที่แล้วดังต่อไปนี้นะเจ้าค่ะ เรื่องอิสรภาพที่แท้จริง เมื่อไปถึงที่สุดของตัวได้แล้วก็ รักษาตัวได้เป็นอิสระ ไม่มีใครมาบังคับบัญชา คำว่าอิสรภาพ Autonomy พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน พุทธศักราช 2452 ให้ความหมายไว้ว่า หมายถึงความเป็นใหญ่ ความเป็นไทแก่ตัว การปกครองตนเอง อิสรภาพเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายล้วนปรารถนา ไม่มีใครอยากถูกริดรอนอิสรภาพ ดังจะเห็นได้จากผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลย ยังต้องดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อหาทางประกันตัว ไม่อยากถูกคุมขังแม้เพียงคืนเดียว จะทำให้ในปัจจุบันมีการประกันภัยชนิดหนึ่งเกิดขึ้น เพื่อเป็นทางเลือกและให้ความสะดวกแก่ประชาชนชื่อว่าการประกันภัยอิสรภาพ ซึ่งผู้เอาประกันสามารถใช้หนังสือรับรองจากบริษัทประกันมายื่นแก่เจ้าพนักงาน เพื่อใช้ประกันตัวได้ โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์อื่นใด ที่จริงแล้วถึงแม้เราจะไม่ได้ถูกคุมขังอยู่ที่สถานีตำรวจ หรือในเรือนจำก็ตาม อิสรภาพที่แท้จริงใดๆสำหรับเราก็ไม่เคยมีอยู่จริง เพราะไม่มีใครเลยที่สามารถปกครองตนเองได้อย่างแท้จริง เรายังไม่สามารถเอาชนะความแก่ ความเจ็บ ความตาย ที่ทำให้เรามีความทุกข์ได้ ความแก่ ความเจ็บ ความตายไม่เคยละเว้นใคร จะใช้หลักทรัพย์ไปไถ่ถอนตัวออกมาจากความแก่ ความเจ็บ ความตายก็ไม่ได้ ที่สำคัญมนุษย์โดยทั่วไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศัตรูที่แท้จริงที่ส่งความแก่ ความเจ็บ ความตายมาให้ คือใคร อยู่ที่ไหน หน้าตาเป็นอย่างไร เรื่องนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านกล่าวไว้ว่า ความเดือดร้อนใดๆในชีวิตล้วนเกิดจาก มารส่งฤทธิ์ส่งเดช ส่งอำนาจ ส่งวิชาที่ศักดิ์สิทธิ์มาบังคับ บังคับบัญชาให้เป็นไป พญามารมาบังคับใช้สอยเป็นบ่าวเป็นทาสเขา เขาจะใช้ทำอะไรก็ทำได้ ให้ด่า ให้ตี ให้ชก ให้ฆ่า ให้ฟันแขนใครก็ได้ มารบังคับ มันบังคับได้อย่างนี้เชียวนะ ให้เป็นบ่าวเป็นทาสเขา ให้เลวทรามต่ำช้า ให้เป็นคนจน อนาถาติดขัดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะตัวไม่ยินดีสละในตัว เพราะตัวไม่เป็นใหญ่ในตัว เพราะตัวไม่รู้จักที่สุดของตัว เมื่อความแก่ดังนี้ เราไม่ปรารถนาเลย เขาก็ส่งความแก่มาให้ เราก็ต้องรบไอ้ความแก่นั่นแหละ ความเจ็บล่ะ เราไม่ปรารถนาความเจ็บ เขาก็ส่งความเจ็บมาให้ ความตายล่ะ เราไม่ปรารถนาเลย เขาก็ส่งความตายมาให้ เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าตัวเองไม่เป็นใหญ่ด้วยตัวของตัวเอง คนอื่นเขามาปกครอง แต่ถ้าใครได้ศึกษาวิชาธรรมกายก็จะสามารถเห็นผู้ที่คอยบังคับบัญชาปกครองมนุษย์อยู่ ดังคำกล่าวของท่านที่ว่า มารปล่อยสายมาปกครองมนุษย์ มนุษย์ตกเป็นบ่าวเป็นทาสของโลภะ โทสะ โมหะ ผลที่ได้คือความเสียหาย มีแก่ มีเจ็บ มีตาย เช่น สงครามที่แล้วมาเกิดจากโลภะ คือความโลภ เป็นเหตุให้คนเจ็บ คนตาย ลูกชายหญิงมีความหลง โมหะ ว่าตัวเองเก่งแล้ว พ่อแม่ว่าไม่ได้ มีโทสะ โมหะ โต้เถียงไม่กลัวเกรง ที่เป็นเช่นนี้เพราะนายโลภะ โทสะ โอสิกรรมค่ะ โอสิกรรมนะคะ ลูกชายหญิงมีความหลง โมหะ ว่าตัวเองเก่งแล้ว พ่อแม่ว่าไม่ได้ มีโทสะ โมหะ โต้เถียงไม่กลัวเกรง ที่เป็นเช่นนี้เพราะนายโลภะ โทสะ โมหะ เขาปกครอง เขาสั่งให้ทำเช่นนั้น เอาบ้านเมืองมาล่อ เอาความเจ็บความตายมาให้ ปราบมารเหล่านี้เสียได้ มนุษย์จะได้อยู่เป็นสุข มารเหมือนผีเที่ยวสิง บังคับให้เป็นไปตามคำสั่งของเขา เราต้องเข้าวิชาธรรมกายจึงรู้เห็นหมด สำหรับผู้ที่ปรารถนาอิสรภาพพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ชี้ทางเอาไว้ดังนี้ ให้เอาใจจรดจี้ตัวของตัว กลับให้ถึงกายทิพย์ให้ได้ ว่ากายที่สุดของตนอยู่ที่ไหน เมื่อไปถึงที่สุดของตัวได้แล้วก็ รักษาตัวได้เป็นอิสระ ไม่มีใครมาบังคับบัญชา ถ้ายังไม่ถึงที่สุดของตัวแล้ว หวานเลย เขาจะต้องบังคับบัญชาแก่ หมดสิกรรมค่ะ ถ้ายังไม่ถึงที่สุดของตัวแล้วหวานเลย เขาจะต้องบังคับบัญชาแกท่าเดียวเท่านั้นแหละ แกจะต้องเป็นบ่าวเป็นทาสของเขา เมื่อปรากฏรู้ตัวว่าเป็นทาสพญามารอยู่เช่นนี้ ก็ต้องช่วยรีบเปลืองตัว ต้องรีบพยายามแก้ตัว ถ้ารีบพยายามแก้ตัวให้พ้นไปเสียได้ ก็จะไม่ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย อันที่จริงแล้วกรงที่คุมขังมนุษย์และสรรพสัตว์แต่ละชีวิตนั้น มีหลายกรงหลายขนาด หลายรูปแบบหลายมิติ และมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น แต่ขึ้นชื่อว่ากรง ไม่ว่าชนิดใดก็ตาม ล้วนทำให้เราขาดความเป็นตัวของตัวเอง ล้วนแต่ยึดเอาอิสรภาพของเราไป หยิบยื่นความทุกข์และความอึดอัดใจมาให้เราทั้งสิ้น ถ้าหากเรามีความตั้งใจจริงที่จะปลดปล่อยตนเองไปสู่หนทางแห่งอิสรภาพ เราก็ทำได้ด้วยการทำสมาธิภาวนา ดำเนินจิตเข้าสู่หนทางภายใน ตามคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ สักวันหนึ่งเราก็จะหลุดพ้นจากพันธนาการของพญามาร ซึ่งใช้โลภะโทสะโมหะมาคุมขังเรา บังคับเราให้ทำตามอำนาจของกิเลส ทำให้เราต้องทนทุกข์ทรมานมาเนิ่นนาน และเป็นวัฏจักรที่ไม่รู้จักจบสิ้น และวันนั้นจะเป็นวันที่เราได้ประกันภัยอิสรภาพที่แท้จริงให้กับตนเองต่อไป ขอสิกรรมค่ะ และวันนั้นจะเป็นวันที่เราได้ประกันภัยอิสรภาพที่แท้จริงให้กับตนเองต่อไป เรื่อง องศาที่เหมาะสมของใจกับความสุข หยุดได้เวลาใดก็เป็นมงคลเวลานั้น ถ้าหยุดไม่ได้เวลาใดก็เป็นอัปมงคลเวลานั้น มีคำเตือนจากนักวิชาการสาธารณสุขว่าการใช้คอมพิวเตอร์อยู่เป็นประจำอาจมีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างหนักได้ เช่นมีอาการปวดข้อนิ้วปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแขน หัวไหล่หรือคอ ถ้าปล่อยไว้นานอาจถึงขั้นเส้นเอ็นอักเสบ รวมทั้งอาจมีปัญหาเรื่องสายตาอย่างหนัก จึงแนะนำให้ผู้ใช้คอมพิวเตอร์สนใจเรื่องเหล่านี้เอาไว้บ้าง องศาที่เหมาะสมของการนั่ง แนะนำให้นั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิงอยู่ในระดับ 90-120 องศา ความสูงของเก้าอี้อยู่ในระดับที่เท้าวางบนพื้นได้สบายพอดี องศาที่เหมาะสมของช่วงแขน คีย์บอร์ดควรอยู่ในระดับเดียวกันหรือต่ำกว่าข้อศอกเล็กน้อยประมาณ 90-120 องศา องศาที่เหมาะสมของการมอง จอภาพควรอยู่ต่ำกว่าระดับสายตาเล็กน้อยประมาณ 20 องศา ระยะในการมองควรอยู่ระหว่าง 50-70 เซนติเมตร และควรพักสายตาเป็นระยะระยะ การดูแลเรื่องเหล่านี้จะช่วยให้ไม่เกิดผลกระทบจากการใช้คอมพิวเตอร์ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เราทั้งหลายก็ควรจะมีความรู้และศิลปะในการใช้ชีวิตเช่นกัน เพื่อหลบหลีกให้พ้นจากความทุกข์ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านให้หลักการเอาไว้ว่า ถ้าต้องการจะดับทุกข์ให้ได้ผลดีจริง เราจะต้องทำใจหยุดให้ถูกส่วนจนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกาย ถ้าใครหยุดใจจนเข้าถึงพระธรรมกายได้แล้ว จะมีความสุขอย่างยิ่งทีเดียว ดังนี้ ถามดูเถอะพวกมีธรรมกายนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ทุกข์สงบไหม ภัยสงบไหม โรคสงบไหม สบายใจ เย็นใจ อิ่มใจ ปลาบปลื้ม ใจตื้นใจเต็มที่เดียว แช่มชื่นตื่นเต้นผ่องใสทีเดียว พอใจหยุดเสียได้เท่านั้นแหละ ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข เสื่อมลาภ เสื่อมยศ ติเตียน ทุกข์ ไม่กระทบกระเทือนแล้ว แม้ยังไม่เข้าถึงพระธรรมกาย แต่ถ้าสามารถทำใจให้หยุดนิ่งในเบื้องต้นที่กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ก็มีความสุขในระดับหนึ่งแล้ว ดังนี้ เมื่ออยู่กลางดวงนั้นแล้ว ความกำหนัดยินดีไม่มี สงบระงับเป็นสุขทีเดียว ถ้าว่าต้องการสุขแล้วก็ไปอยู่นั่น ถ้าว่าต้องการทุกข์แล้วก็ออกมาเสียก็ได้รับทุกข์ ใจหยุดเสียแล้ว วิระชัง ปราศจากความขุ่นมัว วิระชังปราศจากธุลี เศร้าหมองก็ไม่มีแก่ใจ เพราะใจหยุดเสียแล้ว ไม่เศร้าหมองไม่ขุ่นมัวแต่อย่างใดอย่างหนึ่งเลยทีเดียว ท่านยังกล่าวอีกด้วยว่า ถ้าใครทำใจให้หยุดได้แล้ว บุคคลนั้นก็ถึงซึ่งมงคล ถ้าทำใจหยุดไม่ได้ก็เป็นอัปมงคล หยุดได้เวลาใดก็เป็นมงคลเวลานั้น ถ้าหยุดไม่ได้เวลาใดก็เป็นอัปมงคลเวลานั้น มงคลหมายถึงเหตุแห่งความเจริญ พอใจหยุดแล้วจะไม่มีความเศร้าโศกไม่ขุ่นมัว มีแต่ความผ่องใสเบิกบาน มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สิริมงคลทั้งหลายก็จะไหลมาเทมา และจิตที่หยุดนิ่งได้นี้จะนำไปสู่ความเจริญอันสูงสุด คือมรรคผลนิพพาน ดังคำของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ว่า พอใจหยุดเท่านั้น เข้าถึงทางไปของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ ใจหยุดนั่นแหละจะพบพระบรมศาสดา ถ้ามนุษย์เราปรับองศาของใจเพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันได้ดี เรื่องราวความวุ่นวายต่างๆก็จะแทรกซึมเข้ามาทำลายความสุขของเราได้ยาก เราจึงต้องวางใจของเราให้อยู่ในองศาที่เหมาะสม คือที่ 072 องศา โดยค่อยๆปรับใจอย่างเบาๆสบายๆ เมื่อปรับให้หยุดนิ่งสนิทอยู่ที่ 072 หรือศูนย์กลางกายที่ 7 เหนือสะดือ 2 นิ้วมือ เราก็จะสามารถเข้าถึงพุทธรัตนตรัย ธรรมรัตนตรัย สังฆรัตนตรัยได้ในที่สุด และขณะนั้นทุกข์โศกโรคภัยก็จะไม่สามารถมาทำลายใจของเราได้ องศาที่ 072 จึงเป็นองศาแห่งความสุขที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคน เรื่องบนโลกที่แตกต่าง ถ้าดวงบุญใหญ่โตกว่าก็นำไปสู่สวรรค์ ถ้าดวงบาปใหญ่โตกว่าก็นำไปสู่นรก ใครจะแก้ไขอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ทั้งนั้น บางมุมของโลกมหาเศรษฐีซื้อทริปล่องเรือสำราญรอบโลก 5 เดือน ราคาเริ่มต้นที่ 108,265 ดอลลาร์สหรัฐต่อคน เปิดจองโรงแรมแห่งแรกในอวกาศ 3 วัน ราคาคนละ 3,750,000 ดอลลาร์สหรัฐ อีกมุมหนึ่งของโลก นักวิทยาศาสตร์จากหลายประเทศส่งเสริมให้ประชาชนบริโภคแมลงเช่น จิ้งหรีด หนอนผีเสื้อ ด้วง ตั๊กแตน เป็นต้น ในฐานะที่เป็นแหล่งอาหารโปรตีนและแร่ธาตุต่างๆ และเพื่อแก้ปัญหาความอดอยาก อีกสักมุมหนึ่ง อาจารย์โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง มุ่งมั่นสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนนำสิ่งของเหลือใช้มาสร้างสรรค์ให้เป็นของใช้ที่มีมูลค่า นำไปใช้ประโยชน์ได้จริง คนรวยคนจนหรือชนชั้นกลาง ต่างก็เป็นสมาชิกของโลกสีน้ำเงินใบนี้ แต่มีชีวิตความเป็นอยู่แตกต่างกันจนบางครั้ง ยากที่จะจินตนาการโลกที่แท้จริงของอีกฝ่ายหนึ่งได้ ความต่างเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เป็นมาแต่กำเนิด แต่มันเป็นมาก่อนกำเนิด โดยบุญบาปที่เราทำเป็นชนกกรรมนำมาเกิด ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่า เมื่อกายมนุษย์แตกดับไปแล้ว กายมนุษย์ละเอียดยังเหลืออยู่อย่างเรานอนฝันไป ตายก็เหมือนกับนอนหลับฝันไป กายมนุษย์ละเอียดออกจากกายมนุษย์ไป ในกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ละเอียดนั้น มีดวงบุญอีกดวงหนึ่ง ดวงบุญนั่นแหละจะนำไปเกิด สภาพที่เป็นบุญเป็นดวงใส ติดอยู่ในศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์ สภาพที่เป็นบาปเป็นดวงดำ ติดอยู่ในศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์แบบเดียวกัน ถ้าดวงบุญใหญ่โตกว่าก็นำไปสู่สวรรค์ ถ้าดวงบาปใหญ่โตกว่าก็นำไปสู่นรก ใครจะแก้ไขอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ทั้งนั้น ย่อมเป็นไปตามคติของตน สำหรับผู้ที่มาเกิดเป็นมนุษย์จะต้องบริสุทธิ์กายวาจาใจ และถ้าอยากเกิดในตระกูลที่ร่ำรวย พระเดชพระคุณหลวงปู่กล่าวไว้ว่า จะต้องให้ความสำคัญกับการให้ทาน การให้นี้ให้สำเร็จประโยชน์ถึงเจ้าจักรพรรดิราช เป็นเศรษฐีมหาราชก็สำเร็จด้วยการทานการให้ เป็นคหบดีมหาศาลมีทรัพย์สมบัติบริวาร ข้าทาสบริวารก็สำเร็จด้วยการให้ ถ้าไม่ให้ไม่สำเร็จอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการให้ถ้าอยากมีสมบัติยิ่งใหญ่มหาศาลล่ะก็ต้องอุตส่าห์บำเพ็ญทาน